การเคอร์ฟิวนะครับเดินทางไม่ได้ข้ามจังหวัดไม่ได้ก็ทำให้สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้ทำเมื่อมันเป็นแบบนี้ปุ๊บรายได้เราหายเราเริ่มหายเริ่มหายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสุดท้ายมาครั้งที่สามก็คือจบชีวิตเลยพูดตรงๆ สุรวุฒิชาญวาทิกนะครับหรือวุฒินะครับตอนนี้ก็เป็นนักธุรกิจ MERRIS เต็มตัวจะมีอีกธุรกิจที่บ้านนิดหน่อยก็คือในส่วนของธุรกิจดินปลูกนะครับปลูกต้นไม้นะครับผม พอเมื่อสถานการณ์โควิดมันมีครั้งที่หนึ่งการเดินทางเริ่มประสบปัญหาการเคอร์ฟิวนะครับเดินทางไม่ได้ข้ามจังหวัดไม่ได้ก็ทำให้สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้ทำเมื่อมันเป็นแบบนี้ปุ๊บรายได้เราหายเราเริ่มหายเริ่มหายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสุดท้ายมาครั้งที่สามก็คือจบชีวิตเลยพูดตรงๆ ก็คือเหลือครับเหลือแบบซื้อขายทั่วไปแล้วกันลูกค้าทั่วไปพี่ซื้อหน่อยอะไรเงี้ยก็พอมีรายได้แล้ววันหนึ่งก็คือเราก็มองหาว่าต้องทำอะไรล่ะในยุคแบบนี้ก็เลยมองที่ออนไลน์ทุกบริษัทมีออนไลน์ครับไม่แปลกเลยมีออนไลน์แต่ออนไลน์ที่เขามีคือการขายของซึ่งซึ่งที่ผมไม่ชอบแนวเนี้ยที่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอมาตอบแชทอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่แนวผม จนวันหนึ่งก็คือมีน้องคนหนึ่งเขาก็โพสต์ขึ้นมาผมก็ไม่รอช้าผมก็ในเมื่อน้องมันโพสต์เรารู้อยู่แล้ว connection ของเขาเราก็สมัครเลยผ่านลิงก์เลยนะครับผ่านลิงก์เลยแล้วก็ไม่ไม่โทรไปบอกเขาด้วยแล้วเราเข้ามาเรียนรู้ศึกษาเองเลยศึกษาเองว่า MERRIS คืออะไรศึกษาเดือนเกือบเดือนครึ่งครับซึ่งไม่มีรายได้เลยนะผมไม่ได้สนใจเรื่องรายได้เพราะผมคิดว่าสิ่งที่ผมจะทำก็คือเราต้องรู้ก่อนแล้วก็ไม่เคยบอกใครด้วยว่าผมสมัครกับ MERRIS เรียบร้อยแล้วจนกระทั่งผมรู้ว่า MERRIS คืออะไรและทำอะไรผลิตภัณฑ์คืออะไรช่วยเลือกอะไรเมื่อผมตอบสิ่งเหล่านี้กับทุกคนได้ผมก็พร้อมที่จะออกไปชวนก็ทำจริงจังๆก็เข้าสามเดือนถ้านับสิ่งที่เรียนด้วยก็คือประมาณสี่เดือนครึ่งก็บอกได้เลยว่ามันมันคือสิ่งที่ผมรอดผมบอกเลยผมรอด ผมรอดแล้วกับกับสิ่งที่ MERRIS ให้เพราะสิ่งหนึ่งก็คือบอกว่ามันก็คือผมใช้ชีวิตปกติอะที่อยู่บ้านปกติโดยที่ไม่เจอใครเลยสี่เดือนแต่ผมมีรายได้ประมาณนี้ผมไปขอใครไม่ได้ผมไปยืมใครไม่ได้ใช่ครับ ถ้าถ้าในมุมผมนะผมก็บอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าวันนี้มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ลองทำเถอะครับมันไม่ได้ยากนะเพราะสิ่งหนึ่งที่ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ยากเพราะอะไรผมคนหนึ่งก็คือผมก็ไม่ได้ชอบออนไลน์นะแต่ผมก็ เออมาเรียนดูมันก็ไม่ได้ยากนะ และมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่าเฮ้ยต้องมาเป็นแม่ค้า เพราะหลายคนก็ไม่ได้ชอบเหมือนผม ที่ว่ามานั่งหลังคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาตอบแชทหรือเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ไปไหนไม่ได้ ผมก็ยังทำกิจกรรมของผม โดยการไปส่งดินไปทำนู่นทำนี่แต่ผมมีรายได้ ซึ่งซึ่งผมไม่ต้องทำอะไร ผมไม่ได้ส่งของเอง ผมไม่ได้ออกไปแฟดไปเคอรี่ไม่ใช่ครับ ทุกวันนี้ทำงานผ่านมือถือจริงคือเครื่องมือออนไลน์ แต่แล้วเงินก็เข้าแบบเออทันกินทันใช้ ผมก็บอกว่าคือคนที่คิดว่าวันนี้อยากจะลองหาอาชีพสักอาชีพหนึ่งลองศึกษาได้ไม่เสียหายครับเพราะ MERRIS เขาก็ไม่ได้เฮ้ยคุณต้องลงทุนนะอันนี้ศูนย์บาท เงินศูนย์บาทอะคุณหาที่ไหนได้คุณแค่มาเรียน เปลี่ยนถือว่าเปลี่ยนเลยเพราะวันนี้แทบจะเอาง่ายๆสี่เดือนมาเนี่ยผมแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะแต่วันนี้ MERRIS ที่ผมได้มาคือผมอยู่บ้าน ทุกสิ่งอย่างเงินเกือบ ห้าหมื่น บาทที่ผมได้มาคือเข้ามาในบ้านผมหมดเลยค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่ากินผมเฮ้ยรถผมไม่ได้ไปไหนนะแค่วันนี้คือช่วงนี้คือเราเราได้เที่ยวได้ไปหาเพื่อนเราที่ไม่ได้เจอกันมาเฉยๆผมไม่ได้ไปทำงานผมไปเที่ยวแต่ก็อาศัยว่าเออเจอกันก็คุยแล้วก็คุยเรื่อง MERRIS แค่นั้นเองก็ขอขอบคุณ MERRIS จริงๆนะครับที่มาถูกจังหวะมาในเวลาที่ทุกคนมีวิกฤตในช่วงวิกฤตจริงๆแล้วคนที่ที่พ้นวิกฤตนี้ก็คือคนที่รับโอกาสนี้และเราเองก็ต้องขอบคุณตัวเองที่รับโอกาสนี้และเข้ามาศึกษาอย่างน้อยผมบอกได้เลยว่าต่อให้มันมีโควิดรอบที่สี่ ห้าหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้อีกผมก็รอดเพราะผมรู้แล้วว่านี่คือออนไลน์ที่เป็นนักเป็นธุรกิจไม่ใช่คำว่าแม่ค้าหรือพ่อค้า